ดอกเบี้ยทบต้นคือสิ่งที่ทำให้คุณรวย คนรวยหลายคนนะครับใช้ดอกเบี้ยทบต้นเป็นเครื่องมือในการสร้างความร่ำรวย แต่ในขณะที่บางคนนะครับใช้เป็นเครื่องมือที่ทำลายตัวเองผ่านหนี้สิน พลังของดอกเบี้ยทบต้นเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความร่ำรวยแหละครับ ยกตัวอย่างนะครับ หากคุณลงทุนให้ได้ผลตอบแทน 10%ต่อปี เงินของคุณจะเพิ่มเป็น 2 เท่าในเวลาแค่ 7 ปีกว่าๆ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย และเพิ่มอีกเป็น 4 เท่าใน 7 ปีถัดมา และพลังของดอกเบี้ยก็จะทบต้นไปเรื่อยๆ นี่แหละครับพลังของดอกเบี้ยทบต้น เงินที่คุณลงทุนไปมันสามารถต่อเงินได้เรื่อยๆ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆลงทุน 5,000 บาทต่อเดือนตั้งแต่อายุ 25 เพื่อนๆก็จะมีเงิน 1 ล้านบาทตอน 35 และ 3 ล้านบาทตอน 45 อันนี้คำนวณให้คร่าวๆนะครับจากอัตราผลตอบแทน 10%ต่อปี โดยที่คุณลงทุนไปเพียง 1.8 ล้านบาทเท่านั้นเอง และตอนที่คุณอายุ 55 คุณจะมีเงิน 10 ล้านบาท เวลาก็เป็นหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ดอกเบี้ยทบต้นมีความทรงพลังมากขึ้น แต่น่าเสียดายมากที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เครื่องมือนี้ให้เกิดประโยชน์ เพราะจริงๆ การเริ่มต้นเร็วเนี่ยเป็นการที่เราใช้เครื่องมือดอกเบี้ยทบต้นได้มีประสิทธิภาพที่สุดแหละ คนที่เริ่มลงทุนตั้งแต่ 25 จะมีเงินมากกว่าคนที่ลงทุนตอนอายุ 35 ถึง 3 เท่านะครับ แม้จะลงเงินเท่ากัน แต่พวกเขามีเวลาให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงานได้มากกว่า เริ่มวันนี้นะครับ ลงทุนอย่างสม่ำเสมอศึกษาเรื่องการลงทุน แม้จะเป็นจำนวนเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่คุณจะสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง พี่มิจฉาฝากไว้นะฮะ